ไอ้ทิพย์ กูไม่ไหวแล้วว่ะ กูอยากออกไปประท้วงอ่ะ
มึงดูตัวเองก่อนเว้ย แค่ไปเซเว่นแค่นี้มึงยังขี้เกียจเลย แล้วถ้าเกิดสมมติตำรวจมาเนี่ย มึงจะวิ่งหนีทันเขาไหม
นี่มึงเอ๊ะ มึงดู ประเทศไทยอ่ะลงนามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนด้วยนะเว้ย แปลว่าเราอ่ะสามารถไปประท้วงแบบมี international standard ได้
อะไรคือการประท้วงแบบมี international standard วะ ชื่อแม่งเหมือนโถส้วมวะ
ไม่ใช่โถส้วม นี่ ประท้วงแบบมี international standard ก็คือเราอ่ะสามารถออกไปประท้วงได้เลยโดยไม่ต้องบอกตำรวจ แล้วเขาอ่ะก็ต้องหาที่ให้เราด้วยนะเว้ย
ที่ที่เขาจัดให้อ่ะ มันมีแอร์ปะ
อืมมึง แค่หาที่ให้เนี่ยน้ำตาก็จะไหลแล้วปะ
เดี๋ยวนะมึง ถ้าเกิดมึงออกไปประท้วงแล้วไม่บอกเขาอะ แล้วเขาจะจัดที่ให้มึงยังไงวะ
เออเนาะ หรือว่าเขาต้องแบบเตรียมที่ไว้อยู่แล้ววะ
แบบงานสัปดาห์หนังสืออะนะ
อะไรอย่างนั้นอะ
อิมแพคกูไม่ไปนะเว้ย แม่งไกลอะ
อู้มึงนี่ไม่มีความอดทนเลย เฮ้ยนี่เขาบอกว่าตำรวจอะต้องมาอำนวยความสะดวกให้เราด้วยนะเว้ย
จริงมันก็ดีนะ เราไม่ต้องเตรียมน้ำเตรียมหนมมาเลย
มึงว่าเขาจะมีแจกข้าวปะวะ แบบ ถ้ากูอยากกินข้าวหมูแดงบรรทัดทองเงี้ย พี่เขาจะซื้อให้กูไหมวะ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะเว้ย กูไปประท้วงกับมึงทุกวันเลย
ดีจัง International Standard
สร้อย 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 ไอ้สร้อย
อืม
เชี่ย ตกใจหมดเลยว่ะ
กี้กูคุยอะไรกับมึงปะวะ เฮ้ย เปลี่ยนเสื้อเมื่อไหร่เนี่ย
มันเป็นไรวะเนี่ย
โอ้ย กูฝันว่ะ ฝันว่าประเทศไทยมี International Standard กูชวนมึงไปประท้วง
อะไรคือ International Standard วะ ชื่อแม่งเหมือนโถส้วมเลยวะ
เชดเดจาวู เกือบได้แดกข้าวหมูแดงบรรทัดทองแล้วเชียว
International Standard ประท้วง เชี่ย มันมีจริงนะเว้ยมึง ดูดิ
ไหนวะ เฮ้ย International Standard แล้วเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะคะพี่น้อง
เฮ้ยมึงไปไหนวะ
เพื่อความชัวร์มึงดูจากเว็บแหละ
แอมเนสตี้
อ๋อ โอเค